อ๋อตรงนี้ก็เป็น เป็นตำหนิน้อย
อ้าว แล้วทำไมนี่เป็นแผลด้วยอ่ะ
ๆ เออ มันเป็นอาลูกนี้นี่มันเป็นแผล ลองกินดูอร่อยไหม
อ่ะ
เอากัดเลย กัดทางนี้ เนี่ยกัดตรงเนี้ย
โอ้โห
ลองกัดดิอร่อยไหมหวานไหม หวานไหมเฮ้ยไปคงไปละ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณกงเอามามาอะไรนะมะยงชิดมาฝากใช่ไหมคะเขาเรียกลูกอะไรนะคะ
ไปมะพร้าว
ไม่ใช่มะ <laughs> มะยงชิดค่ะ ไหนพูดสิมะยงชิด
โอเค
ไหนพูดก่อนเร็ว
ยงชิด
เอา
มันยงชิด
ลูกอะไรนะคะ
ไม่รู้มายงชิด
ค่ะ
เออยงชิดค่ะ